เคไหม โอเคค่ะ เอาหมอเจี๊ยบค่ะวันนี้มาแชร์เทคนิคดูแลผมด้วยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นเทคนิคที่จะว่าเทรนด์สมัยนี้นะคะเราต้องการดูแลจากภายในให้มันสู่ภายนอกเนาะก็อย่างเช่นพวก biohacking อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการที่เราเนี่ยฟังร่างกายตัวเองของเราคอยดูว่าร่างกายของเราต้องการอะไร แล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้สุขภาพแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยดีขึ้นให้ได้เต็มประสิทธิภาพ
กับ product ตัวนี้ตอบโจทย์ยังไงกับชีวิตเราบ้าง
จะว่าเป็น Product ที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็น Product เกี่ยวกับผมเพราะปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่รวมถึงเจี๊ยบด้วยเนี่ยเรามักจะโฟกัสแต่หน้าเราไม่เคยนึกถึงผมเลยเพราะเราจะเฮ้ยหน้าหน้าหน้าฉันต้องหน้าดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของร่างกายของใบหน้าเราเนี่ยก็คือผมนะคะถ้าเกิดแบบเหมือนหน้าดีอย่างเดียวแต่ผมจะชี้ฟูเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาร่วมงานวันนี้ก็ทำให้เจี๊ยบตระหนักถึงความสำคัญของเส้นผมเช่นกันที่ว่าเราควรจะดูแลเขานอกจากเส้นผมแล้วยังรวมถึงหนังศีรษะแล้วก็พอมีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะคะที่ช่วยตอบโจทย์ทั้งในด้านการดูแลให้มันเหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยจะว่ามันดีมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วฝากผลิตภัณฑ์หน่อย
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์นะคะก็ของ Shiseido นะคะเป็น Sublimic นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากแล้วถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ใช้ดูเนี่ยจะบอกเลยว่าน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยติดใจได้นะคะมันคือการดูแลเส้นผมพร้อมทั้งการปกป้องไปด้วยนะคะทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยไหม
พี่ตีได้เลย
ตอนเจี๊ยบล่าสุดหมอฤทธิ์เพื่อนเราจะปิดกิจการเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะแต่เชื่อว่าน้องเก่งมากๆเพราะว่าในสมัยเนี้ยจะว่าไม่ว่าใครจะทำธุรกิจหรือว่าอาชีพอะไรก็ตามอ่ะมันมีความยากลำบากในตัวอยู่แล้วนะแต่จะเชื่อว่าน้องฤทธิ์เป็นคนเก่งแล้วก็เขาคงมีกลยุทธ์หรือเทคนิคใดๆก็ตามค่ะจะก็ขอเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จในทุกทางที่เขาเลือกค่ะ
ได้ถามถ่ายไหมคะว่ามันเกิดอะไรมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหลังบ้าน
ไม่ทราบอาจจะเห็นในสื่อโซเชียลเขาก็บอกว่าจริงๆสาขาที่เขาทำเนี่ยมันก็เป็นสาขาที่มันเหมือนกับว่าด้วยหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้กำไรหรืออะไรเงี้ยซึ่งจะว่ามันก็เป็นทางที่ดีที่สุดที่ ผู้บริหารที่จะตัดสินใจว่าปิดตรงนี้แล้วไปหาทางเลือกอื่นที่ดีกว่าอย่างเงี้ยจะว่าคือเขาเป็นคนฉลาดและเก่งอยู่แล้วค่ะจะเชื่อว่าทุกการตัดสินใจเขาเนี่ยมันจะส่งผลให้มันดียิ่งๆขึ้นอยู่แล้วค่ะ
จริงๆอาชีพนี้การเปิดธุรกิจแบบนี้แบบการแข่งขันมันสูงไหมคะ
คือด้วยส่วนตัวจะไม่ใช่เป็นหมอด้านผิวหนังอาจจะก็ไม่มีความรู้ทางด้านธุรกิจใดๆเลยนะคะความรู้ด้านธุรกิจของเจี๊ยบเนี่ยจะเรียกว่าติดลบดีกว่าคือจะไม่ทราบเรื่องธุรกิจพวกนี้แต่ว่าถ้าจะมองแล้วเนี่ยคือเป็นธุรกิจที่ ทุกอย่างในสมัยนี้มันแทบจะมีทุกคนทำได้หลายอย่างอย่างเช่นร้านกาแฟร้านอาหารอะไรเงี้ยรวมถึงคลินิกความงามด้วยจะว่าทุกอย่างก็คือ ทุกอย่างแหละมันคือมีการแข่งขันทั้งนั้น แต่ว่าอย่างน้องฤทธิ์จะเชื่อว่าเขาเป็นคนเก่ง เขาต้องสามารถจัดการได้ด้วยดีแน่นอน
เอาตัวรอดได้เนาะ
แน่นอนเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วจะเชื่อในตัวน้องเขาจะมันเคยเจอฤทธิ์แล้วว่าโหแกเก่งจังเลยอะฤทธิ์คือที่ทำธุรกิจอะไรพวกนี้ได้ ถ้าเป็นพี่นะ พี่ทำไม่ได้เคยเปิดร้านเกมอยู่ทีเดียวก็เจ๊ง <laughs> แล้วเป็นคนที่ทำธุรกิจไม่ขึ้นจริงๆก็เลยแบบเก่งสำหรับคนที่ทำธุรกิจได้นะคะ ยิ่งในยุคสมัยนี้ด้วยก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนดีกว่า เพราะว่าทุกๆอย่างแหละมันยากขึ้นด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่าง
อะไรอย่างธุรกิจเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ธุรกิจเจี๊ยบใช่ไหมคะไม่มีธุรกิจค่ะทุกวันนี้ขายตัวอย่างเดียว
เห็นโพสต์ล่าสุดที่เป็นโรงงาน
อะไรนะคะ
ที่เป็นโรงงาน
ฮะ
ล่าสุดในไอจีที่เราโพสต์ล่าสุด
จะมีโรงงานด้วยเหรอ
ใช่ปะ
ล่าสุด
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีธุรกิจมีแต่ขายตัวนั่นแหละขายเนี่ยใครอยากจ้างงานจ้างได้นะคะ คือเป็นคนที่เคยทำธุรกิจไงแล้วมัน ไม่ประสบความสำเร็จด้วยความที่
ไม่ประสบผล คือใช้คำว่า
เจ๊งคือเป็นคนที่อย่างด้วยเราอะอาชีพเป็นหมอเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเราก็จะถนัดเหมือนใช้แรงกายเนาะออกไปทำแล้วก็แฟนเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจจะเคยบอกเขาว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นนักธุรกิจบ้างเพราะรู้สึกว่าเนี่ย ถ้าเราไม่ออกไปทำงานวันไหน เราก็ได้เงิน แต่ด้วยอาชีพเรามันต้องออกไปถึงจะได้เงินใช่ไหมทีเนี้ยเขาก็เลยแบบอยากเปิดร้านเกมเงี้ยก็เลยไปเปิด ก็เลยรู้ซึ้งแล้วว่ามันไม่เหมาะ
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราแล้วคือจริงๆนักธุรกิจเนี่ยก็มีความเสี่ยงและความเหนื่อย อย่างที่แฟนจะเคยบอกว่าเวลาที่เธอหยุดอยู่เฉยๆอ่ะเธอไม่ได้เสียตังค์หรือเสียรายได้ แต่สำหรับนักธุรกิจอ่ะเขามีค่าต้นทุนที่เขาต้องเสีย เช่นค่าพนักงานค่าแอร์ค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งส่วนนั้นอ่ะคนที่ไม่ได้มีความรู้ธุรกิจอย่างเงี้ยเราไม่เคยรู้ซึ้งพอเรามีโอกาสเข้าไปทำปุ๊บเข็ดเลย
อ่า
เข็ดเลยว่าไม่ทำแล้ว
ก็รู้สึกว่าเราใช้แรงงานดีกว่า
ใช้แรงงานต่อไปค่ะ แล้วน่าจะใช้แรงงานต่อไปค่ะ
อย่างร้านเกมเจ๊งไปเท่าไหร่คะ
ก็
เขาเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
<laughs> หมดไปเท่าไหร่คะ
จะเรียกว่าเจ๊งก็ได้จะยอมรับค่ะว่ามันหลายปีแล้วเรื่องหลายปีแล้วประมาณ 5-6 ปีแล้วมั้งแต่ว่าเท่าที่จำได้ก็ลงทุนไปหลายแสนแต่ค่าคีย์บอร์ดคืนมายังไม่ได้เลย แล้วเปิดร้านเกมเลยมีคนมาซื้อแต่น้ำเปล่า
แสดงว่าเราแช่ดี
มันเย็น
เย็น
แถวนั้นน่าจะไม่มีน้ำเปล่าขาย <laughs>
เออ คุณเจี๊ยบถามอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนเราคุณเชียร์รู้สึกไงว่าช่วงนี้เขาหวานมากหวานแบบ
โอ
หวานเหมือนไม่เค้ยหวานมาก่อนอ่ะ
ย จะบอกว่าระวังเป็นเบาหวานนะเพื่อน
จริงเหรอ
หวานแบบ แต่ดีใจกับเขาด้วยค่ะ เพราะว่าจะเชื่อว่าเชียร์เป็นคนดีเนาะก็พอเขาเจอคนรักที่ดีคนที่เหมาะสมกับเขาอ่ะมันเราเห็นอ่ะเราก็ชื่นใจเวลาเราเจอใครที่เรารักแล้วเจอเขาประสบความสำเร็จ ในด้านความรักเจอก็ยินดีด้วยเราจะว่าพอคนเรามันมีความรักที่ดีอ่ะมันสามารถช่วยให้หลาย ๆ เรื่องในชีวิตเราเวลาที่เราเจอวันที่แย่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราสามารถมีกำลังใจสู้ในวันต่อไปได้ หรือว่ามีคนที่คิดตรงกับเราคนที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางในการใช้ชีวิตอะจะว่าเวลาเราเจอคนรักที่ดีมันดียิ่งกว่าเราถูกลอตเตอรี่อีกนะ
อืมแสดงว่าก็เหมาะสมกับการที่เขาจะมีความรักดีๆใช่ไหมว่าตอนนี้
ใช่แต่ว่า จะว่าทุกคนแหละไม่ว่าใครก็ตามอยากให้ทุกคนได้เจอคนรักที่ดีคู่ครองที่ดีคนที่เราถูกใจคือคนที่ดีสำหรับเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ perfect ทุกอย่างแต่มันเป็นคนที่เข้ากับเราได้ดีที่สุดซึ่งพอเชียร์เจอคนคนนั้นแล้วจะก็ดีใจด้วย
เพราะว่าเวลาเราเจอกันเราจะชอบแบบว่าแจกคนละหมัดเหมือนเป็นมวยถูกคู่แต่พออันเนี้ยคือมันหวานแบบ
ใช่
หวานไทยยันญี่ปุ่นเลยเรารู้สึกว่าเอาถามตรงๆหมั่นไส้เพื่อนเรามะ
เอาจริงๆจะว่าเชียร์มันน่าจะผิดหวังความรักจากเจี๊ยบแหละมันก็เลยต้องไปหาความรักจากคนอื่น
ทำไมอ่ะเขาคาดหวังกับเราไว้สูงเหรอ
มันจีบเจี๊ยบมานานแล้วแหละเชียร์
เอ้าเหรอทำไมอ่ะเมื่อกี้เรายังบอกว่าเขาเป็นคนดีทำไมเราถึงไม่เลือกเขาล่ะ
ไม่ชอบ <laughs> ไม่ใช่คุณเล่นก็คือแบบมันเป็นสไตล์เดียวกันไงเดี๋ยวฟ้าผ่ารู้สึกว่าสยิวกิ้วทุกครั้งที่มันมาชอบมาแกล้งแล้วเชียร์มันชอบเจอมันชอบมาแกล้งแบบ
เอายังไงยังไงมาจิ้มมาจิ้ม
มันชอบบอกว่า มันชอบแกล้งอ่ะมันชอบบอกว่าเนี่ยที่ไปคบกับน้องเดียเพราะว่าสะกดผิดหรือเปล่าเชียร์เดียเชียร์เดียกลายเป็นเดีย
เออ
มันมโน
เออเออ
แต่ว่าจะขนลุกเสมอเวลาเล่นกับมัน
อ้าวแต่ปกติเจี๊ยบถ้าต้องไฟกับใครเจี๊ยบจะเป็นผู้ชนะนะเพราะว่าหลายคนจะไม่ค่อยกล้าไฟกับเราแต่ทำไมกับเชียร์เราถึงแบบไม่ยอมสู้อ่ะ
แต่ เชียร์มันเป็นบ้ามันบ้าพลัง
เอาตัว
สู้ไม่ไหวจริงๆมันเป็นคนเล่นแรงแรงเยอะมากนะ
อ่ะ
จะแพ้มันเสมอแล้วมัน เล่นแบบบ้าดีเดือดอ่ะ
ยังไงบ้างเล่นยังไง
เนี่ยถ้ามางานนี้ด้วยจะว่าชุดจะขาดอ่ะ
ทำไมมัน
จริง มันเล่นแรงมากคือเจอกันแล้วเป็นคนที่เล่นเหมือนกันตั้งแต่เด็กอ่ะนึกออกไหมเวลาเจอแล้วเล่นที่คนส่วนใหญ่ไม่เล่นอะไรอย่างนี้นึกออกไหมก็เป็นคนที่เล่นกันได้แต่ยอมรับว่าแพ้เชียร์เพราะมันแรงเยอะ
อ่าอ่า เออ อ่าแล้วเรามีโกรธไหมหรือว่ามีการแบบว่ามาทำ
ไม่มีเล่นกันก็คือเหมือนเพื่อนเพื่อนเล่นกันนะตอนเด็กๆอ่ะคือเวลาเจอเชียร์จะเหมือนย้อนกลับไปวัยเด็ก
อืมอืมอืม
ไม่มีใครมาเล่นอะไรอย่างนั้นด้วยแล้วทุกวันนี้คืออายุจะ40แล้วแต่เจอกันยังแบบเหมือนดีดยกทรงกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็คือเล่นกิจกรรมอย่างเงี้ยก็คือไม่มีใครเล่นแล้ว
จริงๆที่ผ่านมาเขามีปรึกษาเรื่องความรักเขาไหมแบบของความรักที่ผ่านมาของเขาเขามีมาคุยกับเรา
ก็ไม่ได้ปรึกษานะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะถามความคืบหน้าว่าเป็นยังไงแล้วเวลาที่เขาเจอคนรักดีๆเราก็จะดีใจด้วยที่แบบได้เจอคนรักดีๆสักที
แสดงว่าปลื้มปิ่มแทนเพื่อนเลยดิ
ดีดีดีใช่ใช่ดีใจที่เขาสามารถเจอคนที่เข้ากับเขาได้จริงๆแล้วก็ที่เขาสามารถ มีความสุขออกมาได้เพราะเวลาคนเรา
ทิ้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
เนาะมันพอเราเจอเวลาเราเจอคนที่ใช่อาจจะว่ามันคือความสบายใจแล้วก็ความที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีแรงอ่ะมันคนพอคนเรามาเจอคนที่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เหมือนมีแค่แฟนอ่ะมันเหมือนมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีคนรักแล้วพอใครที่เขาหาคู่กันเจอเราก็ดีใจมากๆ
เออ อ่ามีอะไรจะฝากถึงเชียร์ไหมเพราะว่าเขาได้เจอแล้วไม่ต้องมานั่งจีบเราแล้ว
ก็หมั่นไส้ เออ แฟนเขาชื่ออะไรนะ น้องอะไรนะน้อง
หนิงชื่ออะไรหนิง
เอา หมิว
หมิว
ฝากน้องหมิวช่วยดูแลพี่เชียร์ด้วยนะคะมันจะได้ไม่ต้องมาตามจีบพี่
แล้วเป็นห่วงหมิวไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบ
โอ้ยเชียร์ไม่เป็นห่วงหรอกถ้ามันรักหวานขนาดนั้นแทบจะเอาขึ้นหิ้งแล้วมั้ง
<laughs> อยู่หน้าเราดีเดี๋ยวโอเคขอบคุณคุณหมอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
หมอเจี๊ยบกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม